กดไลค์รัวๆ วิล ชวิณ พาเบลล่าดูงานในเครืออาณาจักรซีพี ชัดเจนตำแหน่งว่าที่สะใภ้แสนล้าน นางเอกสาวเบลล่า ราณี ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้น lucky in game ที่มีงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานพรีเซนเตอร์และอีเวนต์ต่างๆ และ lucky in love ที่เธอนั้นโชคดีมากๆ ได้แฟนแสนดี สุภาพน่ารักที่สำคัญเป็นนักธุรกิจทายาทแสนล้านเครือซีพีอย่างวิล ชวิณ เจียรวนนท์ คอยซัพพอร์ตเป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญหรือการกุศลต่างๆ จะเห็นเบลล่าและวิล ชวิณเคียงข้างกันช่วยเหลือกันไปด้วยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นภาพของสาวเบลล่านั้นมาช่วยเปิดตัวธุรกิจเช่าเรือหรูของคุณพ่อขจรเจียรวนนท์คุณพ่อของวิล ชวิณมาแล้ว และเบลล่านั้นก็ยังได้ร่วมเฟรมกับครอบครัวอบอุ่นในบ้านเจียรวนนท์อยู่บ่อยครั้งอีกด้วย เรียกได้ว่าตำแหน่งสะใภ้ตระกูลเจียรวนนท์ชัดเจนแล้วจริงๆ ล่าสุดเบลล่านั้นก็ตอกย้ำตำแหน่งของว่าที่สะใภ้แสนล้านเครือซีพีกับภาพของการไปดูงานที่บริษัท โดยมีแฟนหนุ่มวิล ชวิณเดินแนะนำและต้อนรับเป็นอย่างดี เห็นภาพน่ารักน่ารักและก็อบอุ่นแบบนี้แล้ว แฟนๆต่างอยากเห็นภาพงานแต่งเร็วๆแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ